โอ้ทอดไข่ดาว โอ้โห ตำครับ เป๊ะเลยอ่ะ โอ้ โอ้โห อย่างสเป๊ก อันน่ะค่ะทุกคนทำข้าวผัดปู ทำข้าวผัดปูนะ พ่อเป็นเทปแล้วนะ
ฮะ
เทปทำข้าวผัด กุ้ง ไก่เสร็จแล้ว และปูล่ะพ่อ
นี่อะปู
โอ้ป
นีู่ ขายอ่ะ ปอยไม่ใส่อะไรอีกเลยเหรอเครื่องปรุงอ่ะ น้ำตาล ฮะ พูดไม่ได้ยินเลยว่ะ นี่ใส่ปูแล้วนะ
ใส่ปูเลย ว้าว ใส่ปูแล้ว ผัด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 
เป็นไงกลิ่นหอมไหม
หอม
ไม่ปล่อยมานี่ยังปวดแขนว่ะ
ใส่ปูลงไปแล้ว โอ้ ดีดหน่อยดีดหน่อย แป๊บนึงเดี๋ยวพี่โต ถ่ายวิดีโอ โอ้ เชฟต้ม
เอาใส่อะไรอีก
ใส่อะไรไปแล้ว
เครื่องปรุงอ่ะ
ใส่อะไรไปแล้ว
ยังไม่ใส่อะไรสักอย่างเลย มีไข่นี่
โอ้โห นี่ค่ะ โอ้ใส่น้ำตาลลงไปแล้ว
ไอ้หานี่ก็พูดค่อยเหลือเกิน
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่โตถ่ายวิดีโอให้พ่อก่อน
เออผิวขาว มากิ
อืม <laughs> เมื่อยมือแล้วพ่อ